ประสบการณ์ย่างหมูสิบไม้แรกในชีวิตนะคะ ผลออกมาก็คือดำไม้ไหม้หมูสุกไม่ทั่วถึงนะคะ เพราะใช้เตาไม่ถูกเนาะ <laughs> ทดสอบไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการฝึกนะคะ
ทานทานสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาลองชิม หมูย่างหมูปิ้งนะคะ <laughs> อันนี้ปิ้งเองนะดำมากเลยอะดู ใช้เตาถ่านแล้วแบบถ่านเป็นแบบเตาเล็กอะไม่สม่ำเสมอนะจะลองชิมดูนะคะ ชิมไปแล้วเนี่ยเห็นไหม หมูปิ้งนมสดรสชาติเหมือนหมูปิ้งนมสดทั่วไป หวาน นิ่ม สีเกรียมๆนิดนึงนะเพราะว่าใช้เตาแบบไม่ค่อย ไม่ใช่เตาย่างโดยตรงอะเป็นเตาย่างถ่าน ไม่ใช่เตาย่างหมูเนาะ นี่ประสบการณ์ในการย่างครั้งแรกไม่ ไม้มันจะไหม้นะถ้าไฟมันไม่สม่ำเสมอไฟมัน หอม โอเคนะไม่ชอบกิ่งไม่ชอบกิ่งจริงๆแล้วกิ่งชอบกินหมูโบราณมากกว่า แต่นี่เป็นนมสด รสชาตินี้โอเคเพราะว่าไม่ชอบกระเทียมไม่ชอบพริกไทยอะนะไม่ชอบที่เป็นหมูพริกไทยไม่เอาอย่างนี้โอเคอยู่นะ ผ่าน
หมูอะไร ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีไหมข้าวเหนียว อืม อืม